ลายไหน
ลายลายคลองเนี่ย
ลายช่วงนี้เลยอ่ะ
ลายคลองเนี่ย
โอ้ยไม่ไหว โอ้
มันไปได้แหละแต่ว่าเราข้างในลึกเขาบอกว่าข้างในมันลึกอยู่ที่ใจอย่างเดียวเลยโอ้โห
เราบอกว่าสนุกสนุกมากเลยสนุก
ขอขอ
ขอหาอะไรถามว่าเอาชาร์จมาไหม
เอามาเอามา ไม่กินด้วยรองเท้า
คนเบาๆนะคนของไม่ค่อยดีนะเนี่ย
ฝั่งมาไวด้วย ไวมาเราข้ามไม่ได้
บังนะบังไปหน่อยนะบังแน่นอน
ข้ามไม่ได้
นะบังนะบัง
โอ้กูเห็นแล้ว
สรุปนี่คือน้าบังเหรอ เพราะเขาไม่รู้จักผม
น้ำเยอะ
สูงมันไปได้
อ๋อ
แบบนัดกันหรือเปล่าเนี่ย
กระบะ กระบะใช่ไหม
ใช่ครับรถ
ไล่ไปไปไล่ไหนอ่ะ
ลายไหน
ลายลายคลองเนี่ย
ลายช่วงนี้เลยอ่ะ
อ๋อได้อยู่จริงได้ได้ ลายคลองนี้เลย เฮ้ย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  ไอ้ฟู
โอ้ยไม่ไหว ไปวิ่งเอาหน้าสวนน้ำลง
ได้
น้าบางจะไปได้ไหม
ขนลุกเลย ระวังไม่ข้ามเหรอ
เดี๋ยวรถแรง จะไปนั่นไหนจะเป็นน้อยอยู่ผาตกผาตาด
โอ้คนยังคนยังเยอะ นี่อะไรนี่ก็ได้เนี่ยอะไรที่ถามครับ
ทำหน้ายิ้มยิ้มดิ เอ้ สบายมาก ผมคงไม่ข้ามแล้วแหละ พลาดไปรถครับ
ของพี่หนุ่ยสบาย
มิดรอพอดีอ่ะ
ปะทะน้ำเดี๋ยวปะทะน้ำมันจะยุ่งเลย
มีรอยล้อ มีรอยล้อ
อัดตัวถัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
ไปได้แหละ เข้าไปเที่ยวได้
ใจอ่ะใจ
ฮะ
เออใจไม่ได้
มันอยู่ที่ใจ
ไม่ไม่ไปใจไม่ไป
แต่ผมไม่ ผมไม่ไป
ใจก็ไม่ไป
ผมหันหัวไปแล้ว
ไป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 ถอยรถ
ผมมีธุระอะไร ไม่ออกต้องออกพร้อมกัน
เราเจอแก๊งเล่นรถอยู่เมื่อกี้เนี้ยเจอกันตั้งแต่ปั๊มข้างล่าง
เห็นก็ว่า ข้างในก็มีสามสี่คัน ไอ้มอไซค์ออก
โอ้ เพียบเลย แก๊งเต้นหลังคาเหมือนกัน
เขาก็ไปนอนมามั้งเขาเพิ่งจะออกมา
เอาเราว่าถอย
ดูเขาแล้วกัน
ถอยขึ้นเลยถอยขึ้นข้างบนไป
แล้วเขาจะออกไม่ได้แล้วเนี่ย
เขาออกไม่ได้ หลบข้างบนก่อนไม่ได้เหรอ
เนี่ยเข้าไปเนี่ย
พี่เต๋าขึ้นข้างนั้นได้ไหมอะขึ้นบ้านสวยก็ไม่ก่อน
ต้องให้หนุ่ยถอยก่อน เฮ้ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตัวอย่างดูตัวอย่าง
ดูตัวอย่างเขาดิ
ขอดูลายอ๋อวิ่งลายล่างอุ้ยน้ำแรง
อุ้ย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 
โอ้ กูไม่ไป โอ้กูไม่ไปผัวกูขับไม่ได้ค่ะ
เราต้องถอดใจแล้ว
ไม่เอานะ
ไปไปฝนตกด้วย
ถ้าเขาบอกว่าข้างในลึกกว่ากูก็ไม่เอาแล้ว
ไปเดินเดินเดิน
แค่ในลึกกว่าเหรอ
เดี๋ยวฝนตก
ไปโดดขึ้นแค่นี้อุ้ยรถมา
ไปไปไป
ดูกระแตมันวิ่ง
โอ้
จริงๆมันไปได้แหละแต่ว่าเรา
ข้างในลึกเขาบอกว่าข้างในมันลึกอยู่ที่ใจอย่างเดียวเลยโอ้โห หัวฉันขับไม่ได้โกอีปุนก็ไม่รอดเพราะสภาพเนี้ย หัวกูนี่ อยู่กลางนี้แหละ
เป็นไงครับข้างใน เอาล่ะ ครับผมขอบคุณครับ ใช่พี่เปียกหมดเลยครับน้ำเข้า กลับบ้านค่อยไปแช่ข้าวสารได้ไหม เขาลงทุนนะตากฝนลงมาถ่ายรูปกัน ไอ้หมูแดงเครื่องเหตุลงไป เราอย่ายอม พี่เขาบอกว่าสนุกสนุกโพสไปเลยสนุก ถ้าไปแล้วฝนอย่างนี้นะเช้าน่าจะสูงกว่านี้นะ
ลมเอ้ยน้ำมันแรงไง พอน้ำมันแรงมันก็พัดเขาก็เซอยู่เมื่อกี้อะ
ใช่ ใช่ ถ้าน้ำน้อยกว่านี้นะข้ามสบายได้น้ำใส
เคยแล้วไงนั่งขับขับรถไปน้ำแม่งก็ ไหลกิ้งไปกิ้งมาในรถอย่างเงี้ย
<laughs>
น้ำอยู่ในขวดเนี้ยเหรอ น้ำสีทองทองอ่ะ
อืม
ที่หลังซื้อเป็นบอลมันจะได้ไม่กิ้ง เออจริงเว้ย
นี่จ้ะ ข้างป้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปก่อนครับเดี๋ยวผมรอหน้าปังก่อน
ทราบครับ
ว่าไงครับพนักงานเหรออ๋อขอบคุณครับผม
เต็นท์มาเข้าในบ้านเนี่ย คนไม่มีเต็นท์มาเข้าบ้าน
เต็นท์ยนต์เต็นท์ยนต์ผมมีเต็นท์ยนต์
นะบางอ่ะนะบางตรงนี้เลยนะบาง จมแค่นั้น
เออขนาดคำว่าโจม
แต่กับว่าจมไม่ก็ถึงกระจกหน้าแล้วนะ ให้ของผม
เมนูอะไรจ๊ะ
ยาว
ผัดเผ็ดเนื้อจระเข้
หมดหมดเลยเหรอ
เราออกมามันตกหนักนะ
เสียดายนะ
น้ำเข้ารถผมอ่ะ เข้าตรงสายไฟ
ต้องซัก ต้องซักมกรามกรามาแก้มือ
อีกที่ที่ห้องเมื่อวานผมได้พามาอีก กาพี่เลยดูผมแจ้งที่ไก่วิทย์ไก่วิทย์หรือว่าไฟช่วยไฟ
เราจะทำพิธีตัดริบบิ้นได้ยังครับ
อ๋อเจตนา
จริงเหรอวะ
ข้างบนไปหาริบบิ้นมาเราเราไม่งั้นไม่ไม่ได้แล้วเนี่ย
ริบบิ้น
ขาดก่อนนี่ไงตัดริบบิ้น คอแห้งอยู่ตอนนี้
เขาเรียกอะไรแค่เปิดรถก็เปลี่ยนนะ
เออ
เอาละครับยินดีต้อนรับครับโอ้
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน
โอ้
เตรียมมาด้วยเหรอ เยี่ยมมาเลยเหรอ
เอาโบมาผูกเดียว
เรียบร้อยครับ
ใครเก็บโทรศัพท์นักท่องเที่ยวจีนมา
กูก็เรื่องของเขาสิ
ใครอ่ะ
เชื่อเลยว่าเอา
ไอ้เหมยเย็ดฟางอะไรไม่ได้
หางไข่กุ้ง ความยังไงก็ความ
เฮ้ยดีๆนะเว้ย
ไม่ได้
เครียดมากเลยเกมอะไรเนี่ย
เอ็นแล้วเอ็นแล้ว
โอ้ยยังไม่ถึงเลย
อุ้ยโดนเนี่ย
จัดไป
แกแกแกไม่ถึงเลยว่าแกแกไม่ถึง
เอาให้เลือก
โดนกับข้าวต้องให้คนอื่นทาดิ ทาเองมันน้อย
มันลงกับข้าวอ่ะ
มันโดนกับข้าวโอ้
จมบอยอีกแล้ว โอ้อะไรอยู่เนี่ยทำไมโดนอยู่คนเดียวอ่ะ
ยังไม่คว่ำเลย
มันยัง
ยังไม่คว่
โอ้ยคว่ำหมดแล้ว
เอาวางต่อเขาเรียกว่าไม่
วางเลยวางเลย
วางเลยวาง คว่ำต้องแบบไหนอ่ะคว่ำแล้ว
นี่
อันนี้อันนี้เรียกคว่ำ
ไง
ครึ่งแก้วครึ่งแก้วครึ่งแก้ว
เนี่ยไม่ต้องถามว่าความลับแบบไหนเนี่ย อะไรทำทำอยู่คนเดียวอะไร
กินเป็นน้ำชาเลย
คารวะหนึ่งจอก
หันหันไปหาก็
ทำไมเราโดนอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาแล้วเท เอาแล้ว
ได้เก็บเลย เป็นไรอ่ะ
คารวะหนึ่งจอกเอ้ยหนึ่งจอกคนโดนคน
ไม่ต้องถามว่าเราเบียร์เราเหล้า
เบียร์เบียร์
เบียร์จะทำ
นี่ยก
ยกยกใส่กล้องด้วย
จับ
ตรงนี้เนี่ย
คารวะ
อะไรวะ
ไปเลยทำไปเลย
เราเบี้ยจังวะ
เปล่าเปล่าเลย
โดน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 
โอ้ยตะเกียบดีเลย
มันลงยากจังวะ
เออปิดไม้หมดนี่ไง
โกงอ่ะ
อ๋อ
เอาฝั่งนู้น
มีไม้ด้วยนะ
เอาเอาเอา
เอา
เอา
เฮ้ย
ถูกไหม ไอ้เนี่ย ออกนี่คว่ำไปนะ
หายใจแรง
โอ้ยโชคดีไปแล้ว
ใครโดนคะ
ไม่ได้มีใครโดนเลย
ตัวกลางตัวกลางตัวกลางเลย
มาแล้วมาแล้ว
ตัวกลางเลยตัวกลางเลย
เอาไปเจ๊แดกไป
กดดันที่ไป
เมื่อกี้ เมื่อกี้พูดอะไรนะโอ้ยอยากโดนอยากโดน
คาราวะเดินจากแล้วนะ
กำไป
อย่าว่าแต่ผมเนี่ย
เมื่อกี้บอกโอ้ยอยากโดนอยากโดน
โอ้ ย ปวดปวดในพุง
เหี้ยแล้วก็รินเพิ่มอีกเลยนะเออ
ไม่ไหว
คืนนี้ต้องมีนอนละเมอกันบ้าง
แดงระดับอ่ะ
หลุดไกล
หลุดมือ
เจ๊แมวเจ๊บอกเลย
กำกำกำ
ไปถือมะขามเปียกไว้
สองประคองประคองประคอง
ไม่โดนก็ตั้งฉากไว้เลย
อย่าอย่า เอา
โอ้ย จอใต้สื่อ
no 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 no
เกี่ยวที่ห้าแล้วนะ ที่ห้าแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมโดนอยู่คนเดียว
ไอ้
เราอยากใช้ความแค้นส่วนตัวสิ
ไอ้
ผมไม่กินด้วยว่ะ
ผมไม่ได้กินด้วยนะครับ
โอ้ยไม่คิดถึงคนข้างหลังเลย
ยอม
ไม่รัก
ยอม
เรียบร้อยแล้ว
ยอมยอม ยอมรับเลย ยอมยอม
ไม่ยอม
ยอมไม่ยอม ยอม ยอม ยอมรับโดยดี
เนื้อรังอ่ะ
ยอมยอมอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้สัตว์เอ้ยระยะสี่ว่ะ แล้วก็รินไปเยอะเลยเย้
ผมไม่ได้กินเองเลยครับ
น้ำน้ำเลยน้ำตั้งไว้เลย อ๋อมีอยู่
ผมบอกแล้ว
เอาอีกรอบไหม
พอแล้วอ๋ออ๋อ
เสียดายมากเมื่อวาน ข้ามน้ำไไม่ได้ จริงๆอะข้ามได้แต่ว่าเพื่อน ไม่ข้ามด้วยอะนะ แล้วก็ คันนี้น่าจะข้ามไม่ได้ น้ำบางวันนี้ ไม่อยู่อีกต่ออีกสักคืนเหรอ
ช่างทำฝ้าไว้พวกนี้
อ๋อ
ช่างฉาบฝ้า
รถสวยมาก ไปหลอกลูกเขามาเล่นน้ำด้วย ว้าว เห็นมีมะละกอด้วยนี่มะละกออยู่ไหนวะ
อยู่กับพี่หาน
จับไปกันต่อ